ตอนนี้ไม่ว่าใครจะท่วมไม่ท่วมเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันหมด เพราะมันผลกระทบมันเป็นวงกว้าง ความทุกข์จำนวนมากอยู่ในพระทัยพระเจ้าอยู่หัว เพราะท่านเป็นห่วงคนไทยทุกคน พระเจ้าอยู่หัวทรงไม่ซับซ้อนเลย พระบรมราโชวาทหรือพระราชดำริเนี่ยง่ายๆ น้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเจออะไรกั้น มันจะไปอีกที่หนึ่งถ้าไม่มีที่เก็บมันก็จะไหลเออ คนอยากได้ยินสิ่งที่ง่ายและเข้าใจและไปทำได้ ความว่าภูมิใจไม่พอ กับการที่เป็นข้าในหลวงพระองค์นี้ ในหลวงเป็นวิญญาณของเรา
ทรงทำทุกอย่างเพื่อคนไทย ทรงเป็นหัวใจของแผ่นดิน แปดสิบสี่ พระชนมพรรษา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท Singha Corporation จำกัด